สวัสดีค่ะพบกับดาวค่ะมิตซูรถสวยกันทั้งดาว เดี๋ยววันนี้นะคะ ดาวอยู่โชว์รูมสาขาวิภาวดีนะคะ แล้วก็ลูกค้ามารับถึงโชว์รูมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะทั้งสวยทั้งหล่อเลยเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณรองสวัสดีค่ะคุณส้ม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง วันนี้เห็นรถสวยไหมถูกใจไหม
สวยครับสวย
แล้วทำไมได้ถึงได้ตัดสินใจซื้อรถมิตซูบิชิคะ
ก็เหมือนผมเปิดดูจากในเน็ตอะไรเงี้ยครับพวกเปรียบเทียบหลายๆรุ่นในพวก option ของภายในรถอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าของมิตซูเหมือนเขาอัดให้เยอะดี
ตัวสเปครถใช่ไหมคะพี่แล้วก็ด้วยราคาด้วยเนาะอ๋อ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับในฐานราคาที่เทียบเทียบกันแล้วอ่ะ
ค่ะก็เลยได้ตัดสินใจซื้อแล้วก็เจอดาวทางไหนคะ
มันก็โอเค
ทางเพจใช่เนาะโอเคเป็นยังไงบ้างบริการดีไหมตัวเอง
ก็ทางเพจ ครับผม ก็ดีครับแล้วก็เหมือนพี่เขาแนะนำทุกอย่างเลยแล้วก็พาไปไฟแนนซ์พาไปจัดการ
แล้วเราก็มาเจอกันที่โชว์รูมที่วิภาวดีด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ครับเราน่าจะวันเดียว
ผ่านเลย
รู้เรื่องรู้เรื่องเลย
ใช่ 2 วัน
จัดวันเดียวผ่านเลย
ใช่ครับ
ไวถือว่าไวมาก
<laughs> แล้วก็ถ้าเห็นรถนี้ให้คะแนนรถเนี่ยเป็นยังไงคะสวยถูกใจเนาะแต่ง
ถูกใจถูกใจถูกใจมากครับ
ค่ะ <laughs> ไหนลองแนะนำลูกค้าหน่อยค่ะที่เขาดูผ่านออนไลน์อยู่แล้วเขาก็แบบไม่กล้าซื้ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
<laughs> อืม
ลองบอกหน่อยสิว่าแบบมีตัวตนจริงนะอะไรเงี้ยซื้อผ่านไม่ยุ่งยากอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ก็ คือก็ลองเข้ามาคุยก่อนครับคือไม่ได้ยากอย่างที่คิด
สามารถทักผ่านเพจได้นะคะ เพราะว่าอย่างของทางเราอย่างเงี้ยเราก็ทักผ่านเพจ
อืม
นี
แล้วก็
่
พอได้รู้จักกับเซลล์เซลล์ก็แนะนำมาเข้ามาที่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาแนะนำว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือมีตัวตนจริงๆนะคะไม่ได้แบบว่า
นี่
มีการโกงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถเข้ามาดูที่ศูนย์ได้เลยแล้วก็ดูตัวรถแล้วก็สามารถส่งเอกสารยื่นแป๊บเดียวค่ะ
นี่ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะคุณส้มน่ารักด้วยนะคะตัวจริงน่ารักมากทั้งสวยทั้งหล่อเลย <laughs> ขอบคุณคุณรองด้วยนะคะแล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆเลยนะวันนี้ก็คือวันดีด้วย
ครับ
ค่ะ
เลิกดีด้วยนะ <laughs> โอเคลูกค้ารับพอดีเลยแล้วก็รถก็สวยถูกใจด้วยไปค่ะก็ยังไงเราขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่
ครับ
รบกวนแค่นี้เลย
ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะไปละค่ะบ๊ายบาย